นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพาน้องไปสนามเด็กเล่นการเปิดใหม่นั่นเอง น้อง อะไรคะพี่ ไปสนามเล่นเปิดใหม่กันไหม ใกล้ๆบ้านนี่เอง ไปไปค่ะ ไปไปไปน้อง เอ้ยแต่เดี๋ยวน้องน้องน้อง อะไรพี่ แล้วรถจักรยาน ที่ยายซื้อมาให้พวกเราเรายังไม่เคยขับเลยนะ จริงด้วย ปะปะงั้นขอพี่ลองขับของพี่ดูนะ เดี๋ยวเนาะยายบอกว่ายายซื้อของน้องมาให้แล้วอ่ะ ของ ของน้องอยู่ในบ้าน ของพี่อยู่ข้างนอกบ้านนี่ น้องมาเร็ว ป้าพี่ เนี่ยน้องรถจักรยานมันก็ขับลื่นดีนะ ใช่พี่บีบแตรด้วยล่ะ แล้วพี่จะพาหนูไปใกล้ๆบ้านนี่เองเหรอ แล้วแม่จะไม่ด่าเหรอ นี่น้องอย่าลืมสิว่าแม่เราอะ ไปต่างจังหวัดนะเราอยู่กับยายตอนนี้ยายออกไปตลาดยายยังไม่มาหรอก แน่นะพี่ถ้ายายมาเราโดนฟาดแน่ เอ๊ะฟาดคืออะไรน้อง โดนตีไง โอเคปะปะปะ รีบไปกันเถอะน้อง
ลิ้นเขาดีพ่อตัวเลย
นี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่เองน้องจะโดนฟงโดนฟาดอะไร เอายังไม่รีบมาอีก เฮ้ย รออยู่ตรงนี้นี่แหละ เพราะวันก่อนอะมันเล่นน้องโดนรถชน เอ้ยไม่ใช่สิเพื่อนเราโดนรถชนจนแขนหักเลย น้องอย่าขี่ออกถนนล่ะทำไมล่ะพี่วันก่อนรถคันนี้นี่แหละชนเพื่อนพี่จนแขนเพื่อนพี่หักเลย หุยน่ากลัวจัง อ้าวน้องรีบปั่นมาสิ แล้วก็ข้ามไปด้วยกันนะเดี๋ยวพี่จะดูถนนด้วยโอเคค่ะ มาเร็วๆสิน้อง จอดรถจักรยานไว้ตรงนี้นี่แหละพี่ไม่กลัว มาน้อง ลงสิ เฮ้ยหนูจอดรถจักรยานก่อนก็แล้วกันนะคะพี่ พี่ เล่นซ่อนแอบกันไหมอ่ะ เล่นซ่อนแอบเหรอน้อง ก็ได้นะแต่ไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนก็นี่ไงสนามเด็กเล่น ก็ใช่ไงน้องปาน้องไปเล่นอันไหนก่อนดีอ่ะเขาเปิดใหม่ด้วยไม่มีคนมาเล่นเลยอ่ะน้อง จริงด้วยอ่ะพี่ สงสัย เปิดใหม่กลัวสีถลอกมั้ง เก็บไว้นาน เดี๋ยวก็ขึ้นสนิมกันพอดี เครื่องเล่นนี้ขึ้นสนิมก็เป็นได้นะน้อง เล่นสไลเดอร์กันก่อนดีกว่าไหม เอาสิพี่ มามามา มาน้องขึ้นมา มาก่อนพี่แล้วก็ได้นะ หรือเนาะให้พี่ไปก่อนก็ได้ โอ้โห มีกองทรายด้วย น้อง นี่ เล่นม้าโยกกัน นี่เรามีกันสองคนพอดีเลย ถ้าพี่ข้าวฟ่างมาเล่นด้วยก็คงจะดีนะ พี่ข้าวฟ่างที่อยู่ต่างจังหวัดนั่นเหรอ โห ใช่ ถ้ามาเล่นด้วยก็คงจะดี แล้วถ้าพี่น้ำฝนมาเล่นด้วยก็ได้เนาะ ใช่ ตอนนี้พี่ข้าวฟ่างไปอยู่ชุมพรแล้ว ส่วนพี่น้ำฝนน่ะ อยู่ประเทศเดียวกับแม่แล้วนั่นแหละ ใช่ พี่น้ำฝนน่ะ อยู่เหนือ ใช่ พี่น้ำฝนอยู่ที่จังหวัดเหนือ น่ากลัวจังเลย ทำไมแม่ไม่ให้เราไปด้วยอ่ะพี่ แม่เขาคงกลัวโรคมั้ง นั่นน่ะสิ เห็นช่วงนี้มีคนออกติดบ่อยมากเลย น้อง ตอนเนี้ยน้องมีแรงเยอะแน่เลย พี่ขอปีนอันนี้เล่นหน่อยสิ ปีนยากปีนเย็นดีจริงๆเลย พี่ หนูจะปีนยังไงอะ เอา น้องแป๊บนึงนะ เราไปเล่นเขาวงกตกันดีกว่า เอาสิ ไป มานี่สิน้อง มา มาตามพี่มา ตามพี่มาเลย มาเล่นเขาวงกต เล่นเขาวงกตกันทีไร นึกถึงแม่เลยเนาะ ใช่ แม่เคยพาเราไปเขาวงกตใหญ่กว่านี้อีกอะพี่ ใหญ่กว่าที่สนาม เอ้ย น้องพี่เจอเงินหนึ่งวอนน่ะ โอ้ น้องพี่ว่านะ เราไปเอิมเล่นอะไรต่อดีอ่ะ มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้วพี่ เฮ้ย นี่ อันนี้ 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 อู้เห็นพี่ชอบปีนไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวหนูยืนดูก็แล้วกันนะ น้องอยู่ตรงนี้นี่แหละ เดี๋ยวน้องตกขึ้นมาจะหัวฟาดพื้นอีก พี่ชอบปีน พี่ไม่กลัวหรอก ระวังหน่อยนะพี่ ถ้าแม่กลับมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวหนูจะให้แม่พามาเล่นด้วย อ๋อ ดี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 พี่ก็อยากเล่นอีกนะ แต่ตอนเนี้ยยายอะกลับมาหรือยังก็ไม่รู้ นั่นน่ะสิ หนูกลัวว่ายายจะกลับมานี่แหละ ไม่กลัวอะไรหรอก นี่ไงน้องดูสิ โอ้โหพี่เก่งสุดๆเลยพี่เดินมาจากตรงนั้นแล้วก็ข้ามมาหาหนูสิ มาแล้วน้อง น้อง พี่ว่านะ พี่เริ่มเหนื่อยแล้วว่ะเนี่ยตรงนี้มีม้านั่งอยู่ปะไปนั่งกัน หนูก็เริ่มยืนดูเมื่อยขาแล้วค่ะ นั่งนั่งนั่ง โหนี่น้องถ้าพี่เขาฟังพี่น้ำฝนมาเล่นด้วยนะ ใช่คงออกจะสนุกดีนะ เออพี่แล้วซ่อนแอบสิ ซ่อนแอบเหรอเอาสิเอาสิมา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 เร็ว มาน้อง ใครเป็นน่ะ ปากกระเป๋ายิงฉุบกันแล้วกันนะยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบพี่ออกค้อนน้องออกกรรไกรงั้นน้องเป็นเดี๋ยวพี่ไปแอบนะ น้องเป็นเลยแอบตรงไหนดีอะงั้นเดี๋ยวหนูไปนับก่อนนะโอ้ เป็นทีไร ยากลำบากดีจริงๆเลย พี่หนูนับในเขาวงกตกันละกันนะ จ้า นับตรงนี้นี่แหละ โอ้ยแอบตรงไหนดีอ่ะน้องนับในเขาวงกต เฮ้ย แอบตรงนี้กันละกัน นั่งย่อหน่อย เราอยู่ตรงนี้น้องไม่เห็นหรอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หาหรือยังพี่ หาเลยน้อง หาเลยใช่ไหม อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ มีมิเนี่ย เอ๊ะ หัวใครอ่ะ เฮ้ยคงไม่ใช่พี่หรอกมั้ง เอ๊ะเดี๋ยวเหลือบยืนหลังต้นไม้ เดี๋ยวไปจ้าเอ๋ดูดีกว่า จ้าเอ๋อ้าวไม่มี แล้วตรงไหนอ่ะหรือแอบอยู่หลังเขาวงกตของเรา ถ้าเป็นไปได้เราก็คงเจอตั้งนานละเอ้าก็ไม่มีนี่ อืมแอบเก่งชะมัดเลย อืม ลองขึ้นไปดูบนนี้ก็แล้วกัน เฮ้ เล่นสนามเด็กเล่นทีไรเราเป็นคนหาทุกรอบเลย เอ๊ะ นั่นพี่นี่นา ป้าของพี่ โอ้น้องเจออีกแล้วเหรอโอ้น้องเจอทุกรอบเลยอะ ป้าน้อง พี่ เราจะเล่นที่นี่ต่อหรือกลับบ้านดีอะหนูเริ่มเหนื่อยแล้ว อืม กลับบ้านดีกว่าก็จบกันไปแล้วนะคะกับ พาน้องมาทัวร์ สนามเด็กเล่นเปิดใหม่บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบาย